รวมเต็นท์ที่มาแรงที่สุดชั่วโมงนี้จะมีตัวไหนบ้างไปดูกัน
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามยอดฮิตที่เพื่อนๆชาวแคมป์สงสัยกันนะครับว่าที่ร้านมีเต็นท์ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรวมเต็นท์ของวิดาริโดทุกตัวที่ร้านมีเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวพูนซานนะครับ ตัวพูนซานจะมี สาม ไซส์นะครับ มี M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัว M เนี่ยขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสิบ แล้วก็สูงเมตรแปดสิบนะครับ เหมาะสำหรับ สี่ถึงหก คน ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า Oxford หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี นะครับ แล้วก็มีเคลือบกัน ยู วี เอฟ พี เอส ห้าสิบ บวกด้วยนะครับ ก็เคลือบกันน้ำด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมครับ ตัวนี้ขยับไปเป็นไซส์ L นะครับ L ก็จะขนาด สี่ เมตรคูณสองเมตรแปดสิบ แล้วก็สูงเมตรเก้าสิบห้านะครับ เป็นผ้าตัวเดียวกันนะครับ ขยับไปอีกไซส์จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล จะกว้าง ห้า เมตรสิบคูณสามเมตรสิบ แล้วก็สูง สองเมตรยี่สิบ เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม ก็ด้านในก็จะเคลือบเป็นไทเทเนียมด้วยนะครับ พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวมาใหม่นะครับ จะเป็นเต็นท์แอนซานนะครับ ตัวแอนซานก็จะมี สอง ไซส์นะครับ มีไซส์ M กับไซส์ L นะครับ ตัวแอนซานจะมีสีให้เลือกเยอะเลย ขนาดของตัวแอนซานไซส์ M นะครับ จะกว้าง สามเมตรสิบ ยาว สองเมตรยี่สิบ แล้วก็สูงเมตรเก้าสิบนะครับ ตัวไซส์ L ก็จะขนาด สามเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรห้าสิบ แล้วก็สูง สอง เมตรครับผม ตัวนี้เนื้อผ้าก็จะเคลือบเป็น silver coat มานะครับ แล้วก็เคลือบกันน้ำมาด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้แอนซานก็เหมาะสำหรับมือใหม่ชาว camping นะครับ กางไม่ยากกางง่ายมากครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวกางอัตโนมัตินะครับที่ขายดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัว Vidalido V-Core นะครับตัวนี้ก็มี สอง ไซส์เช่นกันนะครับมีทั้ง M และ L นะครับตัว M ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สี่เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสามสิบ แล้วก็สูงเมตรแปดสิบนะครับส่วนไซส์ L จะขนาด ห้า เมตรคูณสองเมตรแปดสิบ แล้วก็สูงเมตรเก้าสิบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผ้า Oxford หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี นะครับมีสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆกางง่ายเป็นเต็นท์ auto นะครับกางไม่ถึง ห้า นาทีเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่เป็นเต็นท์ Instant ของ Vidalido ก็จะเป็นตัว Instant Cabin นะครับตัวเนี่ยก็จะมี สอง ไซส์เหมือนกันนะครับมีไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับตัว L ก็จะขนาด สองเมตรหกสิบคูณสามเมตร แล้วก็สูงเมตรเจ็ดสิบนะครับส่วนตัว เอ็กซ์ แอล เนี่ยขนาดอยู่ที่ สามเมตรสามสิบคูณสามเมตรสามสิบ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Instant ที่ได้รับความนิยมของทางวิดาเหมือนกันนะครับมีสีให้เลือกหลายสีเลยนะครับมีทั้งสีดำสีกากีนะครับแล้วก็มี terrace ด้านหน้ากางได้ด้วยนะครับตัวนี้ส่วนตัวผ้าตัวนี้จะเป็น Oxford หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี นะครับแล้วก็เคลือบกันน้ำมาเหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่ตัว Vidalido เนี่ยเขาจะเคลือบกันน้ำมาให้ทุกตัวเลยนะครับที่ขายดีมากๆหนึ่งตัวนะครับก็จะมีตัว cot เต็นท์นะครับตัว cot เต็นท์ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาลองที่ร้าน SC Camping ได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้รีวิวเต็นท์ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ